สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับข่าวสารดีๆวันนี้นะครับก็ ไปฟังข่าวยาวๆนะครับว่ามีอะไรอย่างที่ไหนเกิดขึ้นพ่องติดตามเลยครับ มาติดตามเรื่องของภาวะเศรษฐกิจทางแบงก์ชาติเหนือของเฮาเปิ้นสรุปสถานการณ์มาว่าคำแม้ว่าการท่องเที่ยวจะดีตัวขึ้นมานิดหน่อยราคาผลผลิตทางการเกษตร นะครับก็ราคาดีเกษตรกรก็ได้นะครับราคาข้าวจะได้อยู่แต่ภาพรวมอื่นๆอุตสาหกรรมการลงทุนเอกชนบริโภคอย่างต่างๆนี่ชะลอตัวลงไปต่อเนื่องที่ทางเดียวกับประเทศนะครับเหตุผลหลักๆที่เปิ้นว่าก็คือว่า นะ อ่า รอดูทิศทางของรัฐบาลใหม่ ซึ่งก็คงต้องรอต่อไปตามกติกาขั้นตอนเนาะ ใจเย็นๆครับคุณผู้ฟังครับ อ่า จะไปใจฮ้อน แล้วก็จะไปอินกับการบ้านการเมืองนักไปหน่อย มีสตินะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามกติกาเนาะ วันนี้กติกาเป็นแบบนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับ ต่อไปข้างหน้ารัฐบาลใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงกติกาก็ต้องว่ากันไปนะครับ วันนี้กติกาเป็นแบบนี้ก็ต้องเคารพกติกาก่อนก่อน อันสังคมอยู่บ่ได้ครับ อ่ะ ว่ากันไปนะครับ วันก่อนผมไปดูเวทีเสวนาเกี่ยวกับทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคเหนือเฮาเนาะ ท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติท่านมาเองนะครับ เป็นองค์ปาฐกองค์ปาฐกถาไอ้เนาะ อ่า เรื่องของสิ่งที่ท้าทายน่าจับตา เพราะว่าเชียงใหม่หรือภาคเหนือเนี่ยเศรษฐกิจก็ยังดีอยู่นะครับ แม้จะมีความแตกต่างจากประเทศเนาะ เพราะว่าจุดแข็งเขาจะเป็นภาคท่องเที่ยวและบริการนะครับ เอ่อ ท่านก็มองว่าทุกอย่างน่าจะขับเคลื่อนไปได้ในทิศทางที่ดี บอกว่าจะเป็นเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตร แต่ที่ต้องจับตาระวังก็คือเรื่องฝนทิ้งช่วงเรื่อง อ่า ลานิญาไอ้เนาะ เอลนิโยนะครับ เอลนิโยคือฝนน้อย ฝนทิ้งช่วง เอ่อ เรื่องท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นจุดหลักสำคัญที่จะเป็นรายได้ส่งเสริมตัวขับหนุนนะครับ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็พอได้ อ่า พื้นที่เศรษฐกิจเพื่อการพัฒนา Northern Seaboard เออ Northern เนอะ Landport นี่เนาะ อันนี้ก็น่า น่าจับตานะครับ เอ่อ เรื่องของอุตสาหกรรมก็จะไปอยู่ที่ลำพูน ก็ถือว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวหลักอยู่ คือที่แน่ท่องเที่ยวบริการของเขานะดีจุดแข็งนะครับ แล้วก็ภาคการเกษตรจะได้เลยนะครับ เพราะนั้นเรื่องของการค้าชายแดนยังทรงอยู่ เพราะว่ามันมีปัญหานะครับ เอาไปฟังท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ เปิ้น เปิ้นได้สะท้อนมุมมองหลายๆอย่าง และหนึ่งในนั้นเกิดขึ้นเรื่องปัญหาการเมืองครับ สะท้อนว่าถ้าการเมืองจ้า มันก็มีผลพ่องด้วยความเชื่อมั่นนะครับ แต่เรื่องงบประมาณมันน่ามีปัญหานะครับ ปัญหาที่จะเกี่ยวกับงบประมาณคือปัญหาการงบประมาณการลงทุนของภาครัฐอะนะ มันจะชะลอเพราะว่ามันบ่ได้มีโครงการอย่างออกมาแล้วก็บ่ได้เดินหน้าเนาะ แต่งบประจำที่ต้องจ่ายเงินดงเงินเดือนอย่างทั้งหลายเนี่ยมันมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ มันก็จะกระทบท้องถิ่นเรื่องสนับสนุนอย่างตัวเอง เพราะว่ารัฐบาลใหม่ยังมีเตื้อนะฮะ ยังบ่ได้ตกลงปรงใจเรื่องรัฐบาลชุดใหม่และนายกรัฐมนตรี นั้นสัปดาห์นี้น่าจับตามองครับว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะได้พ่อง แต่ที่แน่ไปฟังเรื่องของเศรษฐกิจที่ท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติได้สะท้อนให้เราฟังครับ
นะฮะเรื่องของเชิงโครงสร้างนะฮะเรื่องความไม่สมดุลต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะกับระบบเศรษฐกิจ พูดอาจจะไม่ค่อยเคลียร์เลยถ้าให้ชัดๆเลยก็บอกว่า ยกตัวไอ้ง่ายๆก็คือว่า อย่างเหตุผลเนี่ยที่ตอนนี้เรามีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มันสูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยถามว่าส่วนหนึ่งมาจากอะไรส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่เรามีดอกเบี้ยที่ต่ำนานต่ำมากและต่ำนานมาก นะฮะไอ้ที่เราเก็บดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเก็บไว้อย่างนั้นยาวนานมากเลยมันก็ทำให้หนี้เนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นนะฮะ เลยเลยไอ้การที่เราจะไม่ต้องการให้ไอ้หนี้เนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องส่วนหนึ่งก็คือต้องปรับให้ดอกเบี้ยและดอกเบี้ยแท้จริงอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาสู่ในระดับที่มันสอดคล้องกับความสมดุลในระยะยาวเนี่ยมากขึ้น
ครับ
เลยตอนนี้ไอ้การที่จะ landing เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยพวกนี้ด้วยไม่ได้คำนึงนะเฉพาะกับเรื่องเนี่ยข้อมูลที่ออกมาระยะสั้นล่าสุด ประโยคอันนี้ที่ผมพยายามใช้สื่อสารนี่คือบอกว่าการดำเนินนโยบายของเราเนี่ยเอ่อเรา outlook dependent คือมันขึ้นอยู่กับแนวโน้มที่เรามอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ data dependent คือตอนนี้ผมเข้าใจ ศัพท์ที่เขาใช้กันสำหรับนโยบายการเงินต่างประเทศก็จะบอกว่า
ครับ
ธนาคารกลางใหญ่ Fed Fed data dependent คือจะดูว่าข้อมูลออกมาไงเราจะปรับตัวยังไง เหตุผลที่ผมเน้นบอกว่าเราอะแนวโน้มดูแนวโน้มมากกว่าข้อมูลเนี่ย มันอาจจะฟังดูแบบประเด็นอะไรนะ อะไรนะ เล่นคำอะแต่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่า Data ที่ออกมาแต่ละทีอะอย่างแต่ละทีมันมันมันมีความไม่เสถียร มันไม่มีความไม่เสถียรมันมันแปรผันได้อยู่แล้วบางทีมันเจอปัจจัยเฉพาะชั่วคราวอะไรต่างๆทำให้มันผิดเพี้ยนอะไรไปได้และการที่เราจะไปตัดสินใจนโยบายซึ่งกระทบเรื่องของภาพระยะยาวเนี่ยด้วยข้อมูลที่มาระยะสั้นแล้วมันมี มีมี noise อะมีไอ้ไอ้ความไม่เสถียรเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะนะฮะก็เลยเราถึงบอกว่าเราเน้นเรื่องของการดูเรื่องของแนวโน้ม
ครับ
ของแน่ไอ้แนวโน้มมันก็ขึ้นอยู่ว่าไอ้ข้อมูลที่ออกมาเป็นยังไงแต่เราก็ต้องประเมินไงว่าเออข้อมูลออกมาอย่างนี้มันทำให้ภาพเราเรื่องของแนวโน้มเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าภาพรวมไอ้แนวโน้มมันยังเป็นคล้ายๆที่เรามองอยู่นโยบายการเงินก็ยังจะเดินต่อ ไอ้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันไม่มันไม่มีใครชอบหรอกฮะ เออมันมีใครที่จะชอบอ่ะคือคือแบบผู้คนที่กู้มันก็ก็ลำบากนะฮะเราก็ทราบดีว่าหนี้ครัวเรือนเราก็สูงเราก็มีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อะไรต่างๆเนี่ย แต่มันกลับมาว่ามันจำเป็นนะฮะ มันจำเป็นเพราะว่าเอ่อเรื่องของเนี่ยการที่จะเอาเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบ เงินเฟ้อของเราอย่างยั่งยืนนะฮะแล้วก็มันจำเป็นเพื่อจะให้เรื่องของความสมดุลของเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับเข้ามา เอ่ออย่างที่มันควรเป็นและอย่างที่บอกก็ส่วนหนึ่งที่ไอ้หนี้มันสูงอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่าดอกมันต่ำมานาน แต่ไอ้อันอันแรกเลยเนี่ยที่อยากจะขอย้ำหน่อยเนี่ยว่าทำไมถึงเราเน้นไอ้ไอ้ความสำคัญการจัดการเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะแล้วก็ถามว่าแบบแบงก์ชาติไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเรื่องของ เอ่อเอ่อประชาชนที่เดือดร้อนจากการที่ดอกเบี้ยมันขึ้นและภาระหนี้มันสูงหรือเปล่าโดยเฉพาะสำหรับพวกครัวเรือนเนี่ยที่แบบ เอ่อมีภาระหนี้ต่อต่อต่อรายได้ต่างๆเนี่ยสูงเป็นห่วง แต่แต่มันต้องดูในภาพรวมอีกนะฮะคือคือผลเนี่ยของเงินเฟ้อมันจะหนักกว่าผลของดอกเบี้ย ต่อภาระของประชาชนเนี่ยมากนะฮะ คือถ้าเราดู อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเอาเอาเนี่ยข้อมูลภาคเหนือแล้วกันนะ ถ้าเราดูงบของไอ้ ครัวเรือน ค่าเฉลี่ยนะของของครัวเรือนในภาคเหนือเนี่ย เราจะเห็นว่า ค่าใช้จ่ายของเขาอะนะฮะ เฉพาะกับหมวด อาหารและเครื่องดื่ม มันสองเท่าของ ค่าใช้จ่ายเขาในการชำระหนี้ ก็เลยถ้าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของค่าใช้จ่ายเราปล่อยให้เงินเฟ้อเรื่องอาหารและเครื่องดื่มอะไรต่างๆในไอ้หมวดที่คนต้องกินอะยังไงก็หนีไม่พ้นก็ต้องกินอะถ้าราคาพวกนี้มันวิ่งไปเรื่อยๆสมมติมันโตอย่างเนี้ยหกเปอร์เซ็นต์นี่มันโตปีแล้วโตไปอย่างนั้นต่อเนื่อง ภาระต่อประชาชนมันมากกว่าไอ้ภาระที่เกิดขึ้นจากไอ้ดอกเบี้ยที่ขึ้นบน หนี้ที่เขาต้องจ่าย ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเป็นเหตุผลอันแรกเลยที่หมายถึงเราต้องจัดการเรื่องของเงินเฟ้อนะเพราะว่าก้อนที่ไอ้เงินเฟ้อมันกระทบอะคือก้อนรายจ่ายทั้งหมดของคนน่ะมันใหญ่กว่าไอ้ก้อนที่เป็นเรื่องของภาระหนี้ของเขานะครับ อันนั้นอันแรก อันที่สองก็คือเอ่อเราก็ concern นะไอ้เรื่องภาระหนี้เนี่ยที่มีอยู่ แต่ก็ถ้าดูในภาพรวมอีกอะ บ้านเราเนี่ยเอ่อเอาเอาเอาเหนือเลยกันเนี่ยได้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 เห็นชัด ดอกเบี้ยของ เดี๋ยวพูดไม่ใช่ต้องรีบจี้ <laughs> เหมือนครับเลย เออเลยลืมไปเลยพูดอะไรอ๋อโครงสร้างหนี้ที่นี่ โครงสร้างหนี้ที่นี่เนี่ยเอ่อของภาคเหนือเนี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยเอ่อ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ต้นๆจำไม่ค่อยได้แล้วเป๊ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเป็นสินเชื่อแบบ fixed rate นะฮะ fixed rate ก็เป็นสไตล์เนี่ยเอ่อ P loan เอ่ยเป็นเอ่อเช่าซื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งพวกนี้ดอกขึ้นมันก็ไม่ได้กระทบเพราะว่าดอกเบี้ยมัน fix อีกก้อนหนึ่งที่ใหญ่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วถ้ารวมกันสองก้อนเนี่ยไอ้ก้อนที่เป็น fixed rate กับก้อนที่เป็นไอ้ float แต่ว่าเป็นเป็นค่างวดมัน fix อะอย่างพวกสินเชื่อบ้านอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็อีกยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เบ็ดเสร็จแล้วรวมสองก้อนเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ของในภาคเหนือนะฮะที่ที่เป็นเอ่อ เอ่อของของเนี่ยเอ่อพวกครัวเรือนเนี่ยนะฮะที่กู้มาเนี่ย either ดอกมัน fix หรือค่างวดมัน fix เลยการที่ไอ้ดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ไอ้ที่เขาต้องจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นทันทีใช่ไหมครับของหน้าไอ้คนที่มันเป็นสไตล์ไอ้ค่างวด fix ก็คืออยู่ก็ต้องจ่ายยาวขึ้นนานขึ้นน่ะแต่ว่า point คือแบบมันก็เลยผลมันก็ไม่ได้ เอ่อมาเต็มๆขนาดนั้นนะฮะ ดอกเบี้ยที่เราขึ้นไปนะฮะการส่งผ่านเราก็พยายามดูนะฮะไม่อยากให้มันไปกระทบกับคนเนี่ยมากเกินไปนะฮะที่เราขึ้นเนี่ยจากดอกเบี้ยนโยบายจาก ศูนย์จุดห้า มาเป็น สองจุดสองห้า เนี่ยโซฟาเนี่ย ถามว่าการส่งผ่านเนี่ยมันไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปไปที่ดอกบางคำตอบก็คือไม่นะถ้าเราดูการส่งผ่านเป็นพวก M rate อะไรต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นพวก เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยมันส่งผ่านประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะโดยบวกลบนะฮะประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายนะฮะที่เราก็เข้าใจก็คือไอ้ ว่าไอ้การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับครัวเรือนบางที่เนี่ยก็คือต้องมีมาตรการมารองรับและดูแล นะฮะคือดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นเหมือน อะไรอะเอ่อเครื่องมือที่มัน ผลมันกว้างอ่ะ
ครับ
อืมผลมันกว้าง ผลข้างเคียงก็เลยเยอะในการที่เราใช้ไอ้เครื่องมือของดอกเบี้ยเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องมืออื่นนะฮะมาตรการอื่นเนี่ยออกมาเนี่ยเอ่อเพื่อ เพื่อดูแลนะฮะไอ้ไอ้กลุ่มที่ที่ที่เปราะบางนะฮะที่จะถูกกระทบจากเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นพิเศษซึ่งเราก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนะฮะ ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดนะฮะมีมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ล่าสุดที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับให้สอดคล้องกับบริบทเศรษฐกิจที่มันเริ่มฟื้นตัวคือมาตรการสำหรับดูแลเรื่องหนี้ที่ออกมาสามอย่างนะฮะคือเรื่องอันที่เราเรียกว่า
ครับ
responsible lending ก็คือให้ มีการปล่อยสินเชื่ออย่างอย่างอย่างรับผิดชอบนะฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นธรรม มีเรื่องไอ้ตัว risk based pricing ซึ่งก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเสี่ยงสูงก็จ่ายดอกสูงเสี่ยงต่ำก็จ่ายดอกต่ำนะซึ่งนี่เราก็จะดู อาจจะทำเป็น sandbox สำหรับจะทำเป็น sandbox ทดสอบนะฮะประมาณกลางปีหน้านะแล้วก็เรื่องที่สามเป็นเรื่องของ การดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้ debt service ratio คือความสามารถของ ไอ้คนที่จะกู้เนี่ยว่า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 ต้องต้อง เอ่อต้องเอ่อ เพื่อเพื่อไม่ให้ไอ้หนี้มันโตเร็วเกินไปแต่อันที่อาจจะขอย้ำหน่อยให้มันชัดเนี่ยคือไอ้ตัวแรกเนี่ยคือเรื่องไอ้
ครับ
responsible lending หรือไอ้การที่ให้สินเชื่อเนี่ยเป็นธรรมส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการ คือเราอยากจะให้ดูดูเรื่องของการปล่อยสินเชื่อให้ให้ ให้เป็นธรรมเนี่ยทั้งทั้งพูดง่ายๆทั้งทั้ง ให้ครบวงจรทั้งยวง แล้วตอนตอนที่คนจะกู้ แล้วก็ระหว่างที่กู้แล้วเป็นเออเนี่ยยังเป็นหนี้ดีอยู่แล้วหลังจากที่เริ่มมีปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็เอ่อรวมทั้งก่อนที่จะถูกขายอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้กระบวนการนี้นะฮะเอ่อ เอ่ออย่างที่เรียนเนี่ยเป็นกระบวนการที่เป็นการปล่อยสินเชื่อที่รับผิดชอบแล้วก็เป็นธรรม ซึ่งเริ่มจากอะไรเริ่มจากแรกก่อนที่คนเป็นกู้หรือตอนที่จะชักจูงให้คนกู้เนี่ยเราก็เห็นนะไอ้โฆษณาอะไรต่างๆที่มันเหมือนมันชักจูงใจ ที่แบบในวิธีที่มันไม่ค่อย
ใช้คำพูดที่อาจจะทำให้เข้าใจว่าต้นทุนทางการเงินมันไม่ได้สูงขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่คือแบบกู้มากู้ได้เท่านี้จ่ายแค่นี้อะไรแต่ไม่บอกว่าโอ้โหถ้าจ่ายแค่นี้นะคืออยู่เป็นหนี้ไปอีกเนี่ยสิบชาติอะไรประมาณนี้นะครับแล้วไม่บอกว่าไอ้ดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยที่ต้องจ่ายกันเท่าไหร่นะเราก็อยากจะดูตรงนี้แล้วก็ใช้มาตรการต่างๆพยายามกระตุ้นให้คนแบบเออ
อ่า
เออมีมีความเออ ก่อนที่จะเป็นหนี้ก่อนที่ไปกู้เนี่ยระวังเรื่องพวกนี้ แล้วก็ถ้าเขาเกิดกู้ไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเขาเริ่มมีปัญหาเราก็อยากจะให้เนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยนะฮะแบบมี มีการมาช่วยปรับโครงสร้างหนี้นะฮะก่อนที่จะกลายเป็น เอ็น พี แอล อะไรต่างๆเนี่ย offer ให้เขาพวกนี้ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็น เอ็น พี แอล แล้วเริ่มมีปัญหาเนี่ยก็ต้องมีการที่จะดูแลนะฮะไอ้ไอ้ไอ้ก่อนที่จะถูกขายแล้วก็ make sure เขารู้สิทธิ์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นขายก็เลยอยากจะมีมาตรการที่มาดูแลตรงนี้ แต่อันหนึ่งโทษผมขอไปพูดยาวไปหน่อยเรื่องนี้
ครับ
เอ่อไอ้มาตรการอันหนึ่งที่เอาให้เห็นชัดเป็นรูปธรรมที่ที่ที่เรา concern ที่อยากจะแก้เนี่ยเพราะเราเห็นแล้วไอ้เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติแต่ถ้าไม่ทำอะไรเรื่องหนี้เนี่ย เอ่อมันก็มีหลายครัวเรือนที่จะมีปัญหาอย่างต่อเนื่องก็คือมาตรการที่เป็นส่วนหนึ่งของไอ้ responsible lending หรือหนี้เป็นธรรมเนี่ย คือเรื่องเอ่อการแก้ปัญหาหนี้เรื้อรัง นะฮะแก้ปัญหาหนี้เรื้อรังก็คือพูดง่ายๆคนที่แบบเหมือนที่มีคุณเล็กบ่นนะว่าจ่ายแต่ดอกไม่ได้จ่ายต้นนะ
ครับ
เราก็จะดูเนี่ยว่าเออในห้าปีที่ผ่านมา ถ้าคุณจ่ายดอกมากกว่าจ่ายต้นแล้วคุณรายได้น้อย เราก็อยากจะให้เจ้าหนี้เนี่ยเสนอ option นะฮะให้ลูกหนี้ที่จะปิดหนี้ได้ ก็คือ จ่ายนะฮะในอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถจ่ายปิดหนี้ได้ภายในห้าปีนะเพื่อให้เขาได้จบพูดง่ายคือได้งั้นจะติดแล้วก็ อยู่ในวงจรอุบาทหนี้ตลอดเวลานะฮะก็ก็เป็นตัวอย่างของมาตรการที่เราออกมานะแล้วก็ได้ความร่วมมือจากทางสมาคมธนาคารสมาคมเอ่อ non bank เอ่อแล้วก็พวกเอ่อ เอส เอฟ ไอ นะฮะที่มาช่วยเรื่องพวกนี้แต่ที่เล่านี้จะขอไปที่เล่ายาวก็คือเป็นตัวอย่างของการที่แบบเออเราเข้าใจอะว่าการที่เราขึ้นดอกเบี้ยอะไรต่างๆมันมีผลข้างเคียงมันสร้างภาระให้กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ใช่ไหมฮะแต่มันจำเป็น มันจะเป็นในภาพรวม ดังนั้นเราก็ต้องมีมาตรการมารองรับเนี่ยเก็บไอ้ ผลข้างเคียงนะฮะ
ครับ
ดูแลพวกนี้
ก็คือเป็นเป็นธรรมชาติของ
อันใหญ่โตของ เอ็น พี แอล ที่จะมา โปรแกรมอะไรของเรานะครับ ถ้ามันมันเป็นยังไงแต่ภาครัฐอะ บทบาทอะถามว่ามีไม่มีแต่เป็นบทบาท เอื้อบทบาท facilitate ใช่ไหมฮะ อันนี้ใช่ บทบาทสร้างสินค้าและบท เลินมาอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ ได้ดี ระดับหนึ่งอย่างที่มันเป็นอยู่เนี่ย ก็มาจากเรื่องท่องเที่ยว ท่องเที่ยวจีนด้วยใช่ไหมช่วงหลังที่มา ถ้าถามว่าไอ้ที่ท่องเที่ยวจีนมันมาเยอะเนี่ย มันมาจากอะไรมาจากนโยบายรัฐบาล มาจากโอ้แคมเปญสุดยอดที่เราทำอะไรหรือเปล่า
เขามาเองอะ
มาเองแล้วมาเพราะอะไรอะถ้าดูตัวเลขตอนที่จีนมันเริ่มกระโดดอะ บางท่านอาจจะอาจจะจำได้เพราะว่ามันโยงกับพื้นที่ มีหนังมีหนังตอนนั้นคือถ้าดูตัวเลขมันน่าสนใจจริงนะดูนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยอ่ะมันมันอย่างเงี้ยเสร็จแล้วมันก็กระโดดปึ้งเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือไป ไอ้ปีที่มันกระโดดเนี่ยมันเมื่อประมาณเอามาคุยกันแล้วเราเราก็ทำในสิ่งที่เราเก่งก็คือสไตล์แบงค์ชาติแบบเออเราวิเคราะห์เก่ง
แล้วก็บทบาทที่จะมีมากขึ้นของสำนักภาคเหนือและภาคอื่นๆธุรกิจภาคเหนือมันถูกกับภาคกลาง
ค่าเงินดอลลาร์มาจากนโยบายเฟดอะไรต่างๆเราเราก็คือโดใช่ไหมให้ธุรกิจเนี่ยทำงานได้ดีต่างๆนั่นน่ะหน้าที่เราโอกาสเพราะว่าเราเองเป็นประเทศดีเพราะว่าเป็นจุดที่มันเชื่อมแต่ละที่ได้ให้เป็นประโยชน์
ฐานะมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แล้วก็อันโนนใช่ไหมฮะแบงก์ชาติให้น้ำหนักเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มันจะส่งผลระยะยาวกับเสถียรภาพของเศรษฐกิจการเงินไหม
เวลาหมดพอดีเลยอ่ะเออ เจอคำถามการเมืองแล้วก็เวลา
ใครอยากฟังใครอยากฟังปรบมือครับ ใครอยากฟังปรบมือดังๆเลยครับอยากฟังปรบมือดังๆอ่ะแบงก์ชาติให้น้ำหนักเรื่องนี้ยังไง
อะไร ก็เลยจะตอบเลย ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจ เป็นอะไรคำถามที่ต้องมาแน่ๆเลย
เดี๋ยวเรื่องการ
เขาตอบอีกแล้วกันตอบอีกแล้วกัน
มันเป็น risk หรือมันเป็น unknown มันเป็น uncertainty ผู้ว่ามองยังไง
โอ้ยมันก็ รู้อยู่แล้วถามไปว่ามันก็เป็น risk แล้วมันก็เป็น unknown อยู่แล้ว แต่ขอขอแยกแยะหน่อยแล้วกันว่า risk กับ unknown มันอยู่ตรงไหนแล้วเราต้องกังวลอะไรหน่อยนะฮะเพื่อจะเราเราได้ไม่งั้นมันมันเหมือนเป็นถ้ามันเป็น unknown แบบ unknown หมดมันจะงงไงมันก็ต้องเออแยกแยะออกมาหน่อย อันแรกเลยที่หลายคนพูดบอกว่าเออรัฐบาลจะตั้งช้าใช่ไหมแล้วก็มันจะมีผลต่อเรื่องของการเบิกจ่ายใช้จ่ายงบประมาณและไอ้งบประมาณไม่ออกแล้วดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจะยิ่งทรุดแล้วดิ่งลงไอ้ตรงเนี้ยถามว่าเราอ่ะเป็นห่วงมากไหมคำตอบก็คือไม่นะฮะเพราะว่าตอนที่ตอนหนึ่งไอ้ตัวเลขที่ผมพูดว่าเราน่าจะโตอะไรเนี่ยสาม something อะไรอย่างเงี้ยเอ่อจริงๆเราเทคไอ้เรื่องของการล่าช้าของงบประมาณไประดับหนึ่งแล้วนะเราคิดว่ากว่าจะออกจริงๆเนี่ยน่าจะช้าไปสักประมาณสองไตรมาสอะไรต่างๆแต่ที่สำคัญแต่ละเหตุผลน่ะที่มันผลมันไม่เยอะเป็นเพราะว่าไอ้โดยโครงสร้างงบประมาณไอ้งบประมาณที่เป็นงบสไตล์ งบประจำอะไรต่างๆเนี่ยยังไงก็ออก ไอ้ตัวที่มันกระทบก็คือเป็นพวกงบลงทุนที่มันเอ่อที่ที่ที่เป็นของของใหม่ซึ่งตอนที่ดูแล้วเนี่ยเม็ดเงินตรงเนี้ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยมันไม่ใช่เป็นตัวเลขที่มันจะทำแบบให้ไอ้ภาพรวมเศรษฐกิจปีนี้นะฮะ ปีนี้โดยเฉพาะเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะอะไรมากมายอะไรนะครับเลยไอ้ไอ้ที่ผมเห็นนะนะคือ ช่วงหลังท่านก็คงเจอโอ้ยส่งอะไรกันตามไลน์แบบโอ้เต็มไปหมดเออไอ้กลัวไอ้นู่นกลัวไอ้นี่จนแบบมันทำให้ทุกคนตกใจผมไม่เถียงนะมันมีความเสี่ยงจริงๆนะโอ้โหถ้าเราเชื่อทุกอย่างในไลน์ป่านนี้คงแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนไม่ต้องทำงานอะไรกันนะคือแบบเออ เอ้ยโทษ เลยเลยตรงนั้นเนี่ยไม่ไม่ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเม็ดเงินอะไรเนี่ยไม่ใช่โอเคแต่ถามว่าความเสี่ยงอยู่ตรงไหนจริงๆ ความเสี่ยงก็อยู่ตรง นอกจากหน้าตารัฐบาลเป็นยังไงนะความเสี่ยงก็อยู่ตรงนโยบายดูไม่ออกว่านโยบายอะไรจะมา ซึ่งสิ่งที่ที่ที่ทางเราเองเนี่ย concern ในเรื่องของนโยบายเนี่ยคือว่าตอนนี้เรามันเห็นชัดว่าทั่วโลกเนี่ยเขาให้ weight เขาให้ความสำคัญเนี่ยกับนโยบายที่ ที่เน้นเรื่องเสถียรภาพ เอ่อเลยอะไรถ้าไปทำอะไรที่มันไปบั่นทอนเสถียรภาพอย่างแรงเนี่ยมันก็จะสร้างความเสี่ยงเยอะมากไม่ต้องมองไกลอะไรเลยดูประเทศใหญ่ๆใช่ไหมฮะ อย่างตอนนั้นอังกฤษเองใช่ไหมฮะที่ออกมาเอ่อออกมาแล้วประกาศว่าจะตัดรายจ่ายตรงนู้นตรงนี้แต่ไม่บอกว่าจะ หาเงินมาจากไหนโอ้ปอนด์ร่วงนะรัฐบาลต้องเปลี่ยนต้องล้มและล่าสุดเนี่ยอเมริกาเอง <laughs> อเมริกาเอง โดน downgrade ไปนะจาก Triple A มีมีมีสามสำนักนะหลักๆตอนนี้มีสองสำนักแล้วที่ downgrade อเมริกาจากเดิมเป็น Triple A เนี่ยเป็นลดลงมาหนึ่งแก๊ก ซึ่งมาจากการที่เขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยไอ้เรื่องกระบวนการของเนี่ยไอ้เรื่องไอ้ฝั่งการคลังและการจัดการเรื่องการคลังเหมือนมันมันมันดูแล้วมันไม่ค่อยมีเสถียรภาพก็เลยนั่นคือขนาดอเมริกายังโดนเลยอ่ะ เลยถ้าประเทศไทยเราไปทำอะไรที่มันในแง่นโยบายที่มันพูดง่ายคือผิดเพี้ยนประหลาดแล้วไปบั่นทอนเรื่องเสถียรภาพโอ้โหเราจะโดนขนาดไหนเลยตรงนี้ต้องระวังมาก เอ่อเลยเลยที่ที่ concern ความเสี่ยงก็คือเนี่ยอยากจะไม่ช่วยนโยบาย ไม่รู้ใครจะมานะรัฐบาลเป็นยังไงแต่แต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยไอ้นโยบายตัวเนี้ยนะฮะ ที่สำคัญในความเสี่ยงก็คือต้องต้องเอ่อที่ต้องตามองใส่ใจก็คือต้องระวังไม่ให้เอ่อ ไม่อยากเห็นตรงนี้ดีกว่า เอ่อนโยบายผมภาครัฐบาลใหม่ที่มาที่มันไปไปไปบั่นทอนเรื่องของของ
เสถียรภาพ
เสถียรภาพคือผมเข้าใจรัฐบาล เรื่องการเมืองมันก็ต้องมีเนี่ยไอ้สไตล์ รายจ่ายที่เออเรียกอะไรอะ ตาม
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ประชานิยมอะไรทำนองเนี้ยนะฮะแต่ว่าคือถ้ามันอยู่ในกรอบอะเออมันแบบ
ครับ
มันเอออยู่ในกรอบไม่ได้มากเกินไปมีวิธีที่จะ finance ที่ชัดเจนอะไรต่างๆโอเคมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีอย่างนี้แต่ถ้ามัน มากเกินไปจนกระทั่งไปกระทบเรื่องเสถียรภาพอันนี้เอ่อน่าเป็นห่วง
อำเภอฝางจัดโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนของทั้งฝั่งไทยและประเทศเมียนมา บริเวณสำนักสงฆ์บ้านนอแลตำบลม่อนปินอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางอำเภอฝางได้มีการเปิดโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนในพื้นที่ชายแดนทั้งสองประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันประชาชนในพื้นที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมซึ่งกันและกันรวมไปถึงการกระชับความสัมพันธ์ในเรื่องของการแข่งขันกีฬา การสร้างมิตรสัมพันธ์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาสมานสามัคคีสัมพันธ์สองแผ่นดินเช่นฟุตบอลเซปักตะกร้อและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของชนเผ่าต่างๆให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศได้มีความเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันและเกิดมิตรสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มขึ้นในอนาคตตย ขอบคุณนักๆหลายๆครับสำหรับการติดตามนะครับอยู่ดีมีสุขทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง ผมพัฒนาตั้งสารทีมงานสถานีมก.เชียงใหม่ทุกคนนะครับขออนุญาตนำรายการลาไปก่อนส่งความสุขถึงทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.